นี่นักฆ่าต้องฆ่าด้วย
สวัสดีครับผมพีทยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Left 4 Dead ทิ้งไว้ให้ตายในกลางห้างแห่งหนึ่ง
นี้ทางนี้ทาง
มันเลยห้างเราไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่อะไรอ่ะคาตานะป่ะ
นี่ อยู่ในห้าง
เฮ้ยนี่คาตานะเพื่อนยาก
ไหนไหน
เนี่ย
เอาไม้กู
เฮ้ยมันใจเย็นดิอ๋อไหนกูวางให้เลยอ่ะไป
<laughs> ที่ถูกต้อง ถ้าเกิดเราขอ
โอ้โห มึงยิงกูซะเลือดเลย
ถ้าเกิดเราขอดีๆไม่ให้ก็ต้องใช้กำลังใช่ไหม เป็นสิ่งที่ควร
ใช่แล้ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูไม่มีเลือดวะ
เป็นสิ่งที่ควรทำมึงไม่มีค่าพอที่จะได้เลือดไงโฮม
อย่างนี้ก็ได้
นี่แหละชีวิตจริงเว้ย เคยฟังเพลงไหม
แล้วเดี๋ยวมันหนีกันไปหมดเลยนะ
ชีวิตจริงต้องอย่างนี้แหละมันต้องเอาตัวรอดกันเอาเอง
เคยฟัง เคย เคยฟังเพลงนี้ไหม
ใครได้ใครดีใครได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เคยฟัง
โอ้โหและห้างเกลียดโคตรจ้า
เคยฟังเพลงนี้ไหม ที่เขาร้องว่า คนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้
ลองว่า มีคนมาเร็ว
เดี๋ยว
ใครจะเป็นคนแรก
ถ้าเกิดผีดิบมันวิ่งมาในนี้เป็นไงฮะ
โอ้โห
โอ้โหไอ้ตรงนี้ผมจำได้เลย
13 จ้ะ
ฉากเทรลเลอร์เอ้า แบบยิงผมไง
เฮ้ยมันยิงนอกลิฟต์ได้นี่ว่า
มันยิง มันยิงทะลุกับลิฟต์แม่งโคตรจะดีกันกระสุน
แล้วไปยิงกันทำไม
เฮ้ยมันยิงทะลุแล้วฮะ
ยิงกันรู้เปล่า อย่าไปยิงไอ้เพื่อนกระสุน
เออ
แล้วก็เฮียละ
ยิงไปชิดดีกว่า
ให้บอดยิงอะ
ไอ้ตรงนั้นมีกระสุนไม่เป็นไรโอ้ ดูเจ๊กันดิ
โก
สาดจังเลยไปเว้ย
ไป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 เอากันไปเอากันไปเอากันเอาอะไร เอาถัง
เอาถังน้ำมันนะจ๊ะ
เอามันเจอตรงไหนเอาตรงนู้น
นี่ไง
เดี๋ยวต้องแยกกันไปใช่ไหมสองสองใช่ไหม
ทำเหมือน ทำเหมือนกับไม่เคยเล่นนะจีจี้ ไปด้วยกันดิเป็นคู่คู่ไป
โอ้ เราต้องมีเร็ว ไว้คุณพี่เอง
นี่ไงโดน
ไปคนไปกับวัน
โอ้โห
I got it
โอ้โหน้ำลายเสลดชี
I got it โอ้โหมีผิวมียาตรงนี้เต็มเลยคุณจี
เราไปเอาถังนู้นก่อนสองถังนั้น
อะดรีนาลีน อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ รวยรวยบอกเลยโอ้โหแล้วเพื่อนหาย
โอ้โห แล้วหายหมด
การ โอ้โหขอบคุณมาก
นี่ดู ต้องระดับเฮียเท่านั้นถึงจะทำได้
โอ้ขอบคุณ
นี่อย่างเล่นคิวบิล โอ้โหบูมาจาเล่ บูมาจาเล่
โอ้โหแม่เจ้า
โอ้พระเจ้าได้ดูเฮ้ยอือหือ เดี๋ยวเพิ่งมาแถวนี้
โอ้บอดใจดี
ไปบอมนี่ดีนะ
ใจดีสุด ขอบคุณมากจ้าน้องหนู
ไปไป
ช่วยกูที
คุณจีตรงนั้นไม่มีอะไรตรงนั้นมีแค่
ไม่ใช่
กูจะรีน้ำมันรถเออ
ยา อุ้ย
อ้าวตรงนี้ทางตันเหรอ
ใช่ใช่
หายมาทำไมเนี่ย เอาลูกมาดิกอ่ะมามา
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบใส่เลยเพราะว่ามันยิ่งมึงยิ่งใส่มันก็ยิ่งมาเยอะ
ค่อยๆนี่ไปเลย
ใช่ใช่ใช่
เติมเติมทีเดียว
จะมาปั๊มหัวใจซอมบี้หรือไง
เพราะขนาดด่านเนี้ยด่าน easy เล่นเล่นเล่นยังตายเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นว่ะโอ้เห็นคุณชีเดินผ่าน
เห็นแล้วโอ๊ยเอ้ยอ้าว
กูนึกว่า Spitter จะยิงหัวนะ
นี่ไงมักง่ายไง
อ้าว
มักง่ายจะกระโดดลง ลาเชลมาแล้วโรเชล
อ้าวผมว่านึกว่าซอมบี้ตก
โหดูนี่ นี่
เชียร์โคตร OP
ดูเขามาตายคือเขามาตายข้างๆ
<laughs> ไม่ใช่มาช่วยใช่ไหมมาตายมาตายเป็นเพื่อน
ดูลา โรเชล
ยังไงเขามาช่วยโอ้โหเนี่ย ใจดีล้นหลาม
เนี่ยรอดเลยไป เนี่ยว่าแทงมาแล้ว โอ้ยแม่งตบกูจัง
แล้วมันโยนยังไงวะจำไม่ได้วะ
ซ้ายอะ
กด E ไง
เออใช่
โอ้ย
ผีดิบมันทำอะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
หมดแล้วมั้งผมโยนไปหมดแล้ว
ไปได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยไป
เหลืออีกถังนึงเหลืออีกสองถังฝั่งนู้นนะ
มันรีใหม่มันรีใหม่แล้ว
เดี๋ยวไปเอากัน ครบแล้วอ่ะ
ลองดูก่อน
แล้วผมโยนสองถังนี้
ได้เวลาเทแล้ว ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วได้แล้วไปไปไป
เนี่ยมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมึงอยู่ไหนเนี่ยพ่อมึงอยู่นู่นโฮม
โอ้แม่เจ้า
โฮมพ่อ
ไก่คอละครัง
โอ้โหน่ากลัว
โอ้โหแล้ว Molotov โดน โฮมโฮมดีมากทำนั้นถูกต้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
footwork คุณโฮม footwork อะกดแฟดอะ
โฮมทำนั้นถูกต้องแล้วโฮม
teleport
ถูกต้องแล้วโฮม ถูกต้องแล้วโอ๊ยอ้าวแล้วอีเหี้ย อีเหี้ย
แล้วใครปาระเบิดเลย
แล้วใครยิง
โอ้โหถังระเบิดหมดเลย
ใครยิงวะ
โอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยโฮม
ไม่กูยิงแทงอยู่
ไอ้เหี้ยโรเชล
ชิบหาย
ไอ้เหี้ยโรเชลเป็นบอทมัน
แล้วต้องหาใหม่หมดเลย
น่าคิด
อะไรวะ
เอาแล้วเรามันจะหาจากไหนกัน
รอมา spawn ใหม่อีกรอบโคตรใจเหี้ยเลยเมื่อกี้6-7
โอ้
ถังเมื่อกี้คือผ่านแล้ว
เมื่อกี้ไอ้เจ๊เลเชลยิงเว้ยกูกำลังยิงแทงอยู่
อุตส่าห์โยนมาตั้งเยอะ
เช
หายแล้วแล้วมันเกิดโคตรไกลเลย
ี่ย ต้องรอมันเกิดใหม่อีกรอบ
นู่นน่ะสองถังฝั่งนู้น
เนี่ยโอ้โห
สามถัง โอ้ที่
เนี่ยว่า
ผ่านแล้วนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผ่านแล้ว
ความพลาด
โอ๊ยทำไมมันกระโดดไม่ได้วะ
ไม่น่าไปโยนเล่ร่าเลยวะ
หงุดหงิดแล้ว
โดนเรียนลาก
อ้าว
ไอ้เจ๊อ่ะไอ้เจ๊อ่ะโหด
อีกอะไรอีกหกถัง
ไอ้เจ๊
เสียงอะไรก้องแก้งเนี่ย
เออ นั่นกูที่ข้อเสียที่คือถ้าเกิดมึงไม่ลงทีเดียวมึงไม่ลงไม่ค่อยๆลงมันจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยมันลากมันลาก
เฮ้ยเฮ้ย เอาถังนี้ไปก่อนดีกว่าพี่ไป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 
โอ้ยต้องรอมันเกิดเลย
แปดแล้วใช่ไหม เก้าสิบโอ้พอดี
เมื่อกี้คือผ่านแล้วอะเมื่อกี้มี5 ถังอะเมื่อกี้มี5ถังรอมึงอยู่อะ
สิบเอ็ดสอง
โนเชล บางทีถึงให้ค่าบอทใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นี่เอง จีไหวมั้ยนะ
เราให้ ได้อยู่ได้อยู่ หาอีกทางหนึ่งอ่ะผมเก็บได้11อ่ะ
อยู่ฝั่งนู้นอะต้องขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง
11 อยู่ข้างบนเหรอลงไปขึ้น แล้วใครโอ้โหดาราฮอลลีวูดเหรอมา
เยอะ บอกเลยว่าตีนเยอะ
ไป
มาว่ะ
จ็อกกี้อเลิร์ว่ะระวังนะจี
อีกมันขึ้นยังไงเนี่ย
ฝั่งไม่ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งไงต้องลงมาจากตรงนู้นแล้วก็ลงขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง
ขึ้นฝั่งใช่ไหม
จีไม่เก็บไปเดี๋ยวกูขึ้นไปช่วยคุณจีแป๊บ
ลงมึงต้องลงมาแล้วแล้วก็มากับกูหนึ่งแล้วก็ผ่านแล้วรอที่รถเลย
หาทางขึ้นไม่เป็นอ่ะ แค่ไปขึ้นเป็นขึ้นไปหน่อย
นี่กูจีต้องขึ้นต้องทางนี้ต้องทางนี้
โอ้ยผ่าแท้ง
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
แล้วอยู่มุมอับด้วยแล้วอยู่มุมอับด้วย
ราคอนฮอปเปอร์
โอ้โหแล้วกูจะไปช่วยคุณ
แล้วเจอกันใน
โอ้โหแล้วดารา
จี
ปีหน้า ผมนี่ดาราตัวเต็งเลยผมบอกเลย
ช่วยคุณจียังไงวะเนี่ย
ใจทำด้วยอะไรกระโดดจากชั้นสอง
โอ้โหจะช่วยคุณจียังไงวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาไปได้ไงวะ
คุณจีก็ไปอีกทางหนึ่งไอ้เหี้ยเขาไปต่าง น่ะเราเชิญไปแล้ว
อีกทางหนึ่งไปเอาให้หน่อยผมไปฝั่งนู้นเนี่ย
เนี่ยก็บอกแล้วคุณจีลงมาไม่เชื่อเนี่ยผมมาแล้ว
กำลังลงไงเมื่อกี้
ผมมาแล้วเนี่ย
อันนี้ด่านสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
มาแล้วโอ้ ลงแล้วนะผมลงแล้วนะผมลงแล้วนะ ลงแล้วนะผมลง <laughs> ผมลง
เอ้ยโยนให้ไปแล้วโยนให้ไปแล้ว
ผมไม่อยู่แล้ว
บิ๊กบอสมา
ไปไปไป
บอกเลยบิ๊กบอสกำลังลงบันไดมา
อยู่ๆเกมก็เครียดขึ้นมา
จริงสถานการณ์ตึงเครียดบิ๊กบอสได้เกิดขึ้นแล้ว
เฮ้ย
บอสรอไปก่อนบอส
ได้แล้วเพื่อน ได้แล้วได้แล้ว
คุณจีเรียบร้อย
บอสตายไปแล้ว
ไปไปไปหนีหนีหนี
หนีทู sacrifice
อ้าวปล่อยมันไปนะปล่อยมันไปบอกเลย
อุ้ยเย็ดเค มึงไม่ปีนเลยเหรอเรียบร้อย
ตายด้วยฮะ
โรเชลตาย
อ้าวแบนไปแล้ว ทิ้งเพื่อนนี่หว่า
บอกแล้วมันทำอะไรไว้มันก็ต้อง ยอมรับชะตา
ไม่ โรเชล
RIP แต่โรเชลของเรา
ฉันจะคิด ถึงเธอ
ฉันคิดถึงเธอราเชล
นะครับ ก็จบเป็นแค่นี้นะฮะกับ Left 4 Dead นะฮะ เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ